ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวรุจิภาบุญเสริมรักนะคะ เป็นนักศึกษาหลักสูตรการบริหารการศึกษา แผนกห้อง2มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
ครับ
วันนี้ดิฉันอยู่ที่โรงเรียนชัยนาทพิทยาคมนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ แล้วก็เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดชัยนาทด้วยนะคะ แล้วก็โรงเรียนนี้นะคะได้รับรางวัลต่างๆ มากมายเลย หนึ่งในนั้นก็คือได้รับรางวัลการเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ดิฉันได้อยู่กับท่านผู้อำนวยการชูชาติพาลีสอนค่ะ เป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม ที่กรุณาให้เกียรติมาพูดคุยเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษา และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้ ขออนุญาตสวัสดีท่านผออีกรอบค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ จะต้องขออนุญาตให้ท่านผู้อำนวยการช่วยแนะนำตัวเอง แล้วก็แนะนำโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมสักเล็กน้อยค่ะ
ครับผมชูชาติพริศรผู้อำนวยการโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมนะครับโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นโรงเรียนแข่งขันสูงเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษเป็นโรงเรียนที่มีความประสงค์ของผู้ปกครองมีความต้องการให้บุตรหลานเข้ามาเรียนเพราะว่าเป็นโรงเรียนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานครับผม
ค่ะ แล้วสำหรับการที่โรงเรียนได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไม่ทราบว่า โรงเรียนนะคะ ก็ได้รับประเมินมาตอนปี 2563 ใช่ไหมคะ
ครับผม
สำหรับ ในด้านการบริหารสถานศึกษานะคะ ท่านผู้อำนวยการมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการขับเคลื่อนสถานศึกษาอย่างไรบ้างคะ
ครับผมตามที่โรงเรียนได้รับการประเมินตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 เรื่องของศูนย์ การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา
ค่ะ
ของกระทรวงศึกษาธิการปี 63 นะครับโรงเรียนได้รับการประกาศให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เอาเป็นโอกาสอันดีของจังหวัดชัยนาทที่มีโรงเรียนที่ได้รับ ประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ การนำหลักการจัดการศึกษาที่เราจะมาใช้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักการหนึ่งที่ สามารถที่จะส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอน ให้นักเรียนให้บุคลากรเราสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาจริงๆเป็นหลักยาเป็นปรัชญาพื้นฐานในการดำเนินชีวิต ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงพระราชทานไว้ให้นะเป็นเรื่องของวิกฤตการแก้ไขปัญหาตัวเองเรื่องการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยมีความภาคภูมิใจที่เราได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการจัดการศึกษา และก็ภูมิใจที่โรงเรียนได้เราเป็นโรงเรียนของเราเป็นศูนย์การศึกษาครับผม
หนึ่งเดียวในจังหวัดชัยนาทเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับครับผม
ในฐานะที่เราเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยนะคะไม่ทราบว่าเรามีการดำเนินการหรือขับเคลื่อนต่อเนื่องอย่างไรบ้างคะ
ครับผมเรื่องศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จริงๆแล้วโรงเรียนก็มีนโยบายให้แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้จัดทำศูนย์การเรียนรู้ของแต่ละศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้แต่จริงๆแล้วโรงเรียนชัยนาทวิทยาคมเราไม่มีแค่8ไม่ใช่มีแค่1กิจกรรม เราสามารถทำศูนย์การเรียนรู้ของการศึกษาโรงเรียนเราเนี่ยได้อีกหลายศูนย์โดยเฉพาะเรื่องของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานพื้นฐานอาชีพเราสามารถแตกออกไปการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้พละศึกษาและพลานามัยเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นศูนย์การศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงออกเป็นหลายๆศูนย์เช่นฟุตบอลเช่นวอลเลย์เช่นตะกร้ออะไรเราสามารถที่จะขยายผล เด็กที่มีความรู้มีความสามารถเราสามารถเอามาบูรณาการแล้วก็เอามาใช้ ดำเนินชีวิตจริงๆได้ตามหลักปรัชญาจริงๆครับผม
อืมมันก็เหมือนกับว่าเอาหลักปรัชญามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็บูรณาการไปสู่การดำเนินชีวิตจริงๆของพวกเขาได้เลย
ครับครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ
ก็คือว่าเป็นการนำหลักมาใช้ได้จริงๆเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับในตัวท่านผู้อำนวยการเองล่ะคะ มีการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ยหนูเชื่อว่ามีอย่างแน่นอนอยากขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างให้พวกเราสักนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อ ครับผม ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับในชีวิตจริงๆของผมเองก็ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่เราที่ได้รับ บรรจุแต่งตั้งมาเป็นข้าราชการครู มานานหลายปีแล้วแล้วก็มีโอกาสที่ได้ศึกษาเรื่องนี้ อย่างละเอียดรอบคอบอย่างที่รู้เท่าทันเรื่องสภาพความเป็นจริงตั้งแต่เรื่องของทฤษฎีใหม่เรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่เรื่องของการบริหารจัดการความรู้ปัจจัยเสี่ยงเราก็เรื่องคุณธรรมจริยธรรมเราก็ศึกษาตลอดมามันเป็นผลถึงการดำเนินชีวิตของผมเองผมก็นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับการดำเนินชีวิตในครอบครัวผม โดยเฉพาะเรื่องความเป็นอยู่นะเราจะอยู่ยังไงเราจะอยู่พอเพียงยังไงเราจะสามารถดูแลตัวเองได้เราสามารถจะแบ่งปันเกื้อกูลกับ บุคคลใกล้ชิด ที่เพื่อนน้องเพื่อนร่วมทำงานกับเราได้อย่างไร อันนี้เป็นหลักเบื้องต้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานให้เรา มันท่านอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจ แต่ว่าเราอยากให้เชิญชวนคนที่จะมาศึกษาคนที่จะมานำความรู้เรื่องด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ในหลักการดำเนินชีวิต ของเรา นี่ผมยอมรับว่าผมเองเนี่ยศึกษาแล้วก็ใช้ตลอดมา โดยเฉพาะเรื่องชีวิตในครอบครัว ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าอยากน้อมนำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่เพื่อน ไปสู่น้องๆ ไปสู่ข้าราชการ ไปสู่บุคลากรของโรงเรียนเราได้เอามาใช้แล้วก็ให้ศึกษาอย่างถ่องแท้ครับผม
อืมหนูถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นคำแนะนำที่ดีเลยนะคะเหมือนกับว่าอย่างที่เขาบอกว่าเราต้องศึกษาให้ชัดเจนทดลองประจักษ์แล้วเราจะได้ระเบิดจากข้างในมาอย่างที่พระองค์ท่านว่านะคะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผม
สุดท้ายนี้นะคะดิฉันอยากจะขออนุญาต เรียนท่านผู้อำนวยการอยากให้ช่วยฝากข้อคิดนะคะไว้ให้สำหรับว่าที่ผู้บริหารการสถานศึกษารุ่นน้องเนี่ยนะคะได้ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วก็เพื่อที่จะได้ดำเนินรอยตามเป็นผู้บริหารที่ดีในอนาคตสักเล็กน้อยค่ะ
อืม ครับผมเราอยากฝากฝังเรื่องผู้บริหารที่จะมารุ่นน้องๆต่อไป อยากให้อันดับแรกอยากให้ศึกษาเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยความเป็นมายังไง การดำเนินการยังไง แล้วก็ผลการดำเนินการอย่างไร อยากให้เปรียบเทียบกับปัจจุบันกับอดีตและก็ปัจจุบันว่ามีความแตกต่างเรื่องผลดีผลเสียยังไง และสุดท้ายเราสามารถที่จะเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการจัดการศึกษา เราไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ในตัวเอง แต่ว่าเราเอาไปในหลักการบริหารการศึกษา ก็คือฝากให้ผู้บริหาร หรือน้องๆที่เป็นผู้บริหารต่อไปเนี่ยได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ ในการบริหารจัดการศึกษา มันเป็นผลดีของเยาวชนของเด็กในโอกาสต่อๆไป ซึ่ง ภาวะข้างหน้าเราไม่ทราบว่ามันจะเกิดเหตุการณ์มันจะเกิดวิกฤตมันจะเกิดเทคโนโลยีมันจะเกิดอะไรมากขึ้น แต่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมันสามารถใช้ได้กับทุกๆสถานการณ์ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้รุ่นน้องที่จะเป็นผู้บริหารเนี่ยไปศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ สามารถดำรงชีวิตสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพผม มั่นใจได้ว่าน้องๆก็สามารถบริหารจัดการได้เหมือนกับรุ่นพี่ๆที่ผ่านมาครับผม
วันนี้ถือว่านะคะเป็นเกียรติมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ที่ได้มาสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการชูชาติพานิสรนะคะเป็นประโยชน์ได้ข้อคิดได้ประสบการณ์ต่างๆนะคะทั้งในด้านที่เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ทั้งกับตนเองทั้งกับการบริหารการศึกษาแล้วก็ขยายผลส่งต่อนะคะไปยังเยาวชนรุ่นต่อๆไปนะคะวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ท่านผู้อำนวยการมากๆเลยนะคะที่เสียสละเวลาแล้วก็ หวังว่านะคะ การสัมภาษณ์แล้วก็การนำเสนอในวันนี้จะ เป็นประโยชน์นะคะในการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ให้เกิดความสุขให้เกิดความสมดุลแล้วก็ยั่งยืนค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวมินทร์เรียนหัตถกรรม เป็นตัวแทนจากฐานการเรียนรู้ STEM ศึกษา ฐานการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการสร้างองค์ความรู้และทักษะในการบูรณาการความรู้ในด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการออกแบบเชิงวิศวกรรม เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรม บนพื้นฐานของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ โดยในฐานของเรานะคะก็จะมีทั้งหมด 3 กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมแล่นให้ไกลไปให้ถึง ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะเป็นการบูรณาความรู้ทางด้าน STEM ศึกษา และเนื้อหาในชั้นเรียนค่ะ และต่อไปนะคะก็คือกิจกรรมสมุนไพรสปาบำบัดค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ หลังจากที่เรามีทักษะความรู้ในการทำงานจากกิจกรรมแรกเราก็จะมาต่อยอดในกิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ และสุดท้ายแล้วเมื่อนักเรียนมีทักษะความสามารถต่างๆ ก็สามารถนำไปต่อยอดจนสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมที่ชื่อว่าโครงงาน STEM ทางด้านหลังนี้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของกิจกรรมแล่นให้ไกลไปให้ถึงนะคะ กิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นเพื่อที่ว่าจะตอบสนองให้ความรู้กับเด็กม.ปลายนั่นเองค่ะ เพราะว่าเด็กม.ปลายนะคะ ส่วนใหญ่จะเจอปัญหากับเรื่องไฟฟ้าเคมีค่ะ บทนี้นะคะจะมีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมากๆ เด็กส่วนใหญ่ก็เลยจะมีปัญหาตรงนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าการจัดการเรียนการสอนที่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของเนื้อหาในตำรา เราก็เลยคิดว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเราจัดตั้งกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถลงมือปฏิบัติ แล้วก็มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมมากขึ้น ให้เขามีความเข้าใจด้วยตัวเองมากขึ้น เราก็เลยจัดตั้งกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ กิจกรรมแล่นให้ไกลไปให้ถึงนั่นเอง หลังจากมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเคมีหรือว่าไฟฟ้าเคมีนะคะ เราก็จะเริ่มต้นในการทดลองทางวิทยาศาสตร์กันเลยค่ะ โดยการทดลองของเรานะคะ ก่อนที่จะเริ่มทดลองเราก็จะต้องมีการออกแบบการทดลอง เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องดำเนินการขั้นตอนไหนต่อไป โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทดลองทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือการออกแบบตัวแปรให้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ เพื่อว่าลดโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดในภายหลังค่ะ แล้วก็ต้องมีการวางแผนสำรองในกรณีที่ผลออกมาได้ไม่เหมือนกับที่ตั้งสมมติฐานเอาไว้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราออกแบบการทดลองแล้ว เราก็จะต้องมากำหนดระยะเวลาในการทดลองของเรานะคะ ก็จะเป็นกำหนดให้เหมาะสมต่อตัวนักเรียนก็คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ไม่ว่าจะเป็นช่วงพักกลางวันหรือว่าหลังเลิกเรียนเพื่อไม่ให้เบียดเบียนเวลาทำงานหรือว่าเวลาพักผ่อนของพวกเขานะคะ หลังจากที่เลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มลงมือออกแบบตัวรถค่ะ โดยออกแบบตัวรถเราก็จะต้องคำนึงถึงหลาย ๆ เรื่องให้เป็นเหตุเป็นผลอย่างเช่น ความใหญ่ของเพลา ความใหญ่ของล้อ หรือว่าความกว้างของตัวรถ ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองค่ะ โดยผลการทดลองนะคะ เราห้ามบิดเบียนผลการทดลองเด็ดขาดเลยนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงความเป็นจริงมากที่สุด เพราะว่าบางทีอาจจะมีการบิดเพื่อให้เป็นไปตามสมมติฐาน ซึ่งข้อนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยค่ะ ค่ะหลังจากดำเนินการทำกิจกรรมแล่นให้ไกลไปให้ถึงนะคะ นอกจากนักเรียนเนี่ยจะได้ความรู้ทางด้านเคมี แล้วก็ไฟฟ้าเคมี เขายังได้ตัวรถที่เขาประดิษฐ์ด้วยตัวเองออกมา มีทักษะในการประดิษฐ์ แล้วก็มีทักษะในการทดลอง แต่นอกจากนี้นะคะยังได้ในส่วนของการทำงานเป็นทีม เพราะว่าเราจะต้องทำงานเป็นกลุ่ม แล้วก็ได้ทักษะในการคิดกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือแม้กระทั่งองค์ความรู้แล้วก็ปลูกฝังความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเขาเรียกว่าเซลล์ไฟฟ้าเคมี มันสามารถใช้แทนแบตเตอรี่ได้ ก็เป็นการอนุรักษ์พลังงานอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นการสืบทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นก็คือเราก็มีรุ่นพี่ถ่ายทอดความรู้มาให้เรา แล้วเราก็จะมีหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ไปให้รุ่นน้องอีกนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ฐานการเรียนรู้ STEM ศึกษาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ